สวัสดีครับ ดูเหมือนว่าในเวลานี้อนาคตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษของเชลซีอย่างเมสัน เมาท์นั้นดูชักจะไม่ค่อยแน่นอนลงไปทุกขณะ และดูเหมือนว่าเขาและทัพสิงโตน้ำเงินครามอาจจะต้องแยกกันหลังจากจบฤดูกาลนี้ก็เป็นได้ เพราะเขานั้นจะเหลือสัญญาอีกเพียงแค่1ปี และดูเหมือนว่าเมสัน เมาท์และเชลซียังไม่สามารถตกลงเรื่องกันต่อสัญญาได้ โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 5 สถานีต่อไปของเมสัน เมาท์ซึ่งจะใช้ข้อมูลอ้างอิงจาก Sky Bet เว็บเดิมพันชื่อดังจากประเทศอังกฤษ ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก 54 มีครบทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก 54 โดยเรามาเริ่มกันที่สโมสรต่อไปของเมสัน เมาท์ทีมแรกได้แก่ อินเตอร์มิลานจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีที่ทางสกายเบ็ดให้อัตราต่อรองอยู่ที่แทง1จ่าย 25 โดยสำหรับอินเตอร์มิลานนี่คือหนึ่งในสโมสรนอกประเทศอังกฤษที่มีความสนิทสนมกับทีมงานของเชลซีมากที่สุดเพราะในฤดูกาลที่แล้วพวกเขาเพิ่งทำการขายลูกากูให้กับเชลซีและในฤดูกาลนี้ก็เพิ่งยืมตัวลูกากูมาจากเชลซีซึ่งจาก connection ที่ในเวลานี้ทั้งสองทีมมีให้กันอย่างแน่นแฟ้นถ้าเกิดว่ายอดมิดฟิลด์อย่างเมสัน เมาท์ที่จะย้ายออกจากทีมจริงๆยังไงซะทางอินเตอร์มิลานก็น่าจะโดดเข้ามามีส่วนร่วมในดีลครั้งนี้อย่างแน่นอน สโมสรต่อไปของเมสัน เมาท์ทีมที่ 2 ได้แก่เปแอสเชจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศสที่ทางสกายเบทให้อัตราต่อรองอยู่ที่ทาง1จ่าย16 โดยสำหรับเปแอสเชนี่คือหนึ่งสโมสรที่มีความเป็นไปได้สูงที่คว้าตัวเมสัน เมาท์ไปร่วมทัพได้สำเร็จ ซึ่งมันนำมาเชื่อมโยงกับข่าวเมื่อไม่นานนี้ที่พวกเขาต้องการปล่อยตัวเนย์มาร์ออกจากทีม และก็เป็นเชลซีที่แสดงความต้องการว่าอยากได้ตัวเนย์มาร์มาร่วมทัพดีลการยื่นหมูยื่นแมวในครั้งนี้มันก็มีสิทธิ์สูงที่จะเกิดขึ้น และก็เชื่อว่ามันจะเป็นดีลที่win-win กันทั้งสองฝ่าย ซึ่งทางเปแอสเชนั้นได้ตัวเมสัน เมาท์มิดฟิลด์อนาคตไกลทีมชาติอังกฤษที่อยู่กับทีมได้อีกหลายปี ส่วนเชลซีนั้นได้แนวรุกซุปเปอร์สตาร์อย่างเนย์มาร์และแฟนคลับอีกหลายร้อยล้านคนของเขา สโมสรต่อไปของเมสัน เมาท์ทีมที่ 3 ได้แก่แมนเชสเตอร์ซิตี้จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทางสกายเบทให้อัตราต่อรองอยู่ที่แทง1จ่าย12 โดยสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าคงไม่มีนักเตะคนไหนในอังกฤษที่ไม่อยากย้ายไปร่วมทัพเรือใบสีฟ้าอย่างแน่นอน เพราะที่แมนซิตี้นั้นมีพร้อมทั้งด้านการเงินและความสำเร็จให้กับนักเตะของพวกเขา อีกทั้งยังมียอดกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่จะช่วยพัฒนาฝีเท้าให้อีกด้วย ซึ่งสำหรับเมสัน เมาท์แล้วมิดฟิลด์ตัวหลักทีมชาติอังกฤษแบบเขาจะเป็นที่ต้อนรับของทัพเรือใบสีฟ้าอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าเกิดว่าแมนซิตี้ได้ตัวเมสัน เมาท์ไปร่วมทัพจริงๆทัพเรือใบสีฟ้านั้นจะน่ากลัวขึ้นอีกหลายเท่าอย่างแน่นอน สโมสรต่อไปของเมสัน เมาท์ทีมที่ 4 ได้แก่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทางสกายเบทให้อัตราต่อรองอยู่ที่แทง1จ่าย4 โดยสำหรับแมนยูหลังจากการเข้ามาปลุกทัพปีศาจแดงของเอริกเทนฮากแมนยูนั้นเริ่มกลับมาเป็นทีมที่สามารถดึงดูดนักเตะชื่อดังได้อีกครั้ง ซึ่งในเวลานี้ด้วยอายุนักเตะในแดนกลางของแมนยูที่แตะหลัก 30 ปีไปหลายคนแล้ว ถ้าหากว่าพวกเขาได้ตัวเมสัน เมาท์มาร่วมทัพ มันน่าจะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางของทัพปีศาจแดงให้ดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งดูแล้วทั้งเรื่องของค่าเหนื่อยและการได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนยูนั้นมีพร้อมจะต้อนรับการมาของเมสัน เมาท์อย่างแน่นอน และแล้วก็มาถึงสโมสรต่อไปของเมสัน เมาท์ทีมที่ 5 ได้แก่ลิเวอร์พูลจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทางสกายเบตให้อัตราต่อรองอยู่ที่แทง1จ่าย3โดยสำหรับลิเวอร์พูลนี่คือสโมสรที่ทางสกายเบตยกให้เป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวเมสัน เมาท์ไปร่วมทัพซึ่งในเวลานี้ทัพหงแดงนั้นกำลังไล่ล่าหาตัวกองกลางเพื่อเข้ามาทดแทนนักเตะในทีมที่อายุเยอะแล้วหลังจากที่นักเตะหลายคนนั้นผ่านจุด peak กันมาหมดแล้วหรือบางรายก็มีการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยครั้งซึ่งการได้ตัวมิดฟิลด์ที่มีดีกรีนักเตะตัวหลักของทีมชาติอังกฤษมันน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากซึ่งในท้ายที่สุดมันต้องมารอดูกันอีกทีว่าเมสัน เมาท์จะเลือกสโมสรไหนเป็นสถานีต่อไปของเขา